สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับตากันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ต่อยอดจากคลิปการที่เราซื้อลูกมะลิมานะคะ แล้วก็มาทำคลิปนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ตาเห็นแอบเห็นนะคะเมล็ดมะริดนะคะ ที่ตาเอามาเพาะนะคะ ในขุยมะพร้าว ที่ชุ่มน้ำนะคะ วันนั้นตาลงตาเอาเมล็ดเนี่ยเพาะก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ซึ่งวันนี้ประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะคะ วันนี้เราจะมาดูค่ะพัฒนาการนะคะ มันเป็นยังไงบ้าง แต่แอบเห็นแล้วค่ะว่าด้านในนะคะ มีเหมือนคล้ายๆรากสีขาวเกิดขึ้นมานะคะ จะบอกให้เลยว่านี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ตาเพาะเมล็ดมะริดหรือ เรียกว่าครั้งแรกเลยในการเพาะเมล็ดให้รากงอกนะคะ ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ นี่ค่ะ นี่ อยากจะให้เห็นจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รากงอกแล้วนะคะ ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้รากประมาณนี้แล้วนะคะ แต่ในกล่องเนี้ยมีประมาณสิบห้าเมล็ดนะคะ ตอนนี้มันงอกอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า เมล็ดเท่านั้นค่ะ ก็คือเราจะเพาะต่ออีกนะคะ ให้เขางอกทุกเมล็ดนะคะ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ที่เขาบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่นี่ค่ะคือพัฒนาการนะคะ ต้นมะริดนะคะ ที่ตาเพาะซื้อเมล็ดที่รากงอกแล้วมาเพาะนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ซึ่งวันนี้ ก็ประมาณ ขาดอีกหนึ่งวันก็หนึ่งเดือนนะคะ ต้นนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะนี่คือต้นมะลินะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเอาใจลุ้นอยู่ค่ะว่า มันเป็นแบบนี้อยู่สามต้นนะคะ จากที่ซื้อมาสามสิบเมล็ด ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือมันจะมันจะตายนะคะ มีโอกาสรอดสูงนะคะ เพราะเห็นพัฒนาการแล้วนะคะ ว่าเปลือกมันกำลังจะล่อนออกนะคะ นี่ค่ะ น่าจะรอดนะคะ น่าจะรอด แล้ว นี่ก็คือ ต้นมะริดนะคะ ที่เราซื้อมาอายุ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ ซึ่งตาแบ่งจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วใครที่มีพื้นที่ว่างอยากจะทำสวนนะคะ ต้นมะริดนี้เขาให้ร่มเงาดีมาก แล้วก็ ห้า ปีให้ผลนะคะ เป็นการตอบแทนกับคนที่ปลูกนะคะ ส่วน ยี่สิบ ปีผ่านไปนะคะ ไม้เขาจะเป็นไม้ที่มีราคาสูง เท่าๆกับไม้พยูงเลยนะคะ วันนั้นดังนี้ ดังนั้นวันนี้นะคะ ก็เลยมาแนะนำนะคะว่าถ้าใครที่มีที่จะทำเป็นสวน จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ จะทำเป็นโคกหนองนา อย่าลืมนะคะ นำไม้มะลิไปปลูกด้วยนะคะ ได้ผลตอบแทนแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะการให้ร่มเงา ให้ผลกับคนปลูกนะคะ แล้วก็ให้ไม้ที่มีราคาสูงในอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ถ้าใครจะนำไปปลูกนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามะริดมีตัวผู้ตัวเมีย ดังนั้นอย่างน้อยเอาไปปลูกสักสามต้นนะคะ เพราะเราก็ดูไม่ออกค่ะว่าต้นไหนตัวผู้ต้นไหนตัวเมียนะคะ ถ้าเอาไปปลูกต้นเดียว มันจะไม่มีผลค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ